หญิงมดเด้เบิ่งหญิงอ่อยเด้อพุ่นน่ะห่อมาแหมกล่องบักใหญ่แหมหญิงมดเปิดออกเด้อ
ตามงบ
มีชิ้นเดียวแม่มด
ตามงบจ้า
เลยว่าคิดฮอดหญิงมดเด้หญิงมดซื้อมาฝากประจำซันดอกนี่มึงดูนี่ไปเข้าแถวอยู่สนามบินนี่
แมน
เขาคิวนี่ดู ช่างกล้าเหลือมาเหลือก้อนเดียว แบ่งเครื่องอีกว่าสั่นบาทนี่บอกข่อยแบ่งเครื่อง อ่าขอยกสิปาด อ่ากสิปาดแบ่งเครื่องเอาเอางาฝามันไว้
โอ้ย
โอ้ยท่านประธาน
แล้วว่ามันแตก
คือแข็งแต่ละนี่
มันแช่ตู้เย็น
โอ้ยพี่น้องของแพงสิ้นละห้าสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเซลหน่อยก็ได้เดี๋ยวเอาใหญ่ไปซะ
โอ้ คือยังบ่ได้เที่ยงเพิ่นคือว่าแบ่งซีเมื่อกี้นี่ สิกินบ่ส่วนพุ่นน่ะ
ไม่กินหรอกมันมีน้อยๆเอง
อ้าวของแพงนี่กินบ่นี่
ขนมปัง
โอ้เอา ก้อนละห้าสิบบาทว่าซั่นมามากิน โอ้ ขี้แตกออกแล้วพุ่นน่ะ เปเปียดอยู่
ซื้อมาแค่สามชิ้นเองพี่เสกฝากซื้อหน่อยไปสนามบินน่ะ
มึงแหน่ซื้อมา ซื้อมาสามชิ้นแหมเหลือมาสำนักงานชิ้นเดียวแหม
ลงดอนเมืองไหม